สวัสดีครับทุกคนผม BoomTharis ครับ และรถคันนี้ก็คือ BMW i4 eDrive 35 นะครับ รถเก๋ง 4 ประตูไฟฟ้าล้วนคันใหม่ล่าสุดจาก BMW ที่มีพื้นฐานเดียวกันกับซีรีส์ 4 Gran Coupe นะครับ หรือว่าซีรีส์ 4 4 ประตูนะฮะ แต่เปลี่ยนจากเครื่องยนต์สันดาปเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเอง แล้วก็ให้พละกำลังสูงถึง 280 แรงม้านะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากดคันเร่งสุดแบบนี้นะครับ torque จากมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะส่งรถคันนี้พุ่งทะยานไปข้างหน้าแบบทันทีเลยนะ แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่นิดนึง คือด้วยราคา 3,789,000 บาทเนี่ยมันแพงกว่า Tesla Model 3 Performance อยู่ประมาณ 2 เท่าเลยนะ แล้วก็แรงน้อยกว่าด้วย ระยะทางที่วิ่งได้ก็วิ่งได้น้อยกว่านะครับ แต่ถ้างั้นมันมีดีอะไรในราคานี้ เดี๋ยววันนี้ไปรีวิวรถคันนี้กันครับ i4 eDrive 35 นะครับ ออกตัวจากหยุดนิ่ง พร้อม 3 2 1 ร้อยแล้ว เอาจริงมันก็ดึงใช้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า โอ้ my god ขนาดนั้นอะมันจะมีแบบ torque ช่วงแรกที่แบบว่ามันกระชากจริงๆ แต่พอมันผ่านความเร็วสัก 4-50 มาแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบมันก็แรงนะมันก็แรงแต่มันก็แบบว่าไม่ได้เหนือความคาดหมายใช้คำนี้แล้วกันพละกำลังสูงสุดของรถคันนี้ก็ 280 แรงม้านะครับทุกคนซึ่ง ในโลกของ รถยนต์ไฟฟ้าที่แบบ ที่มันไปกันถึงขั้นแบบ 400-500 แรงม้า 600 แรงม้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย280 มันก็ฟังดูแบบไม่ได้น่าตื่นเต้นเท่าไหร่เนอะแต่ความจริงมันก็คือแรงมากแล้วแหละแรงเกินพอที่จะใช้ในชีวิตประจำวันไปมากๆเลยอ่ะมันแบบเหลือกินเหลือใช้แล้วผมว่าอัตราการเร่งแซงเนี่ยช่วงความเร็วประมาณ 80 ถึงผมให้ 150 เลยคือแบบ ไต่ไปได้แบบสบายมากนะครับส่วนความเร็วสูงสุดของคันนี้ถูกล็อกไว้ที่ประมาณ 190 เนอะซึ่งการที่จะไต่ไปให้ถึงความเร็วนั้นนะความจริงก็ไม่ใช่เรื่องยากนะทุกคนมันก็แบบเพียงแต่ว่า ระบบมันล็อกเอาไว้เพื่อไม่ให้มันใช้แบตเตอรี่เยอะเกินไปแล้วมันจะ drain เร็วเกินไปเท่านั้นเองนะครับทีนี้ในโลกที่แบบคนส่วนใหญ่กำลังสนใจแบบ SUV ไฟฟ้าเนี่ยสปอตไลท์มันก็จะฉายไปแบบรถรุ่นอย่าง iX หรือว่า iX3 หรือ even แบบ i7 ใช่ปะ ผมรู้สึกว่า i4 เนี่ย BMW ออกมาแบบเงียบๆนิดนึงอะแต่ว่าเหมือนเขาออกมาเพื่อเอาใจคนที่ไม่ได้อยากจะได้แบบรถแบบ SUV อ่ะอยากได้รถที่มันดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวหน่อยอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง i4 เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือก 2 รุ่นย่อยก็คือคันนี้ i4 eDrive 35 M Sport ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง กับอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวท็อปก็คือ i4 M50 นะครับซึ่งจะเป็นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน4ล้อ 2 รุ่นนี้ราคาก็จะต่างกันประมาณสักล้านกว่าบาท ออปชั่นก็ ให้ต่างกันเยอะพอสมควร แต่ผมรู้สึกว่าสำหรับคนทั่วๆไปอ่ะน่าจะสนใจรุ่นนี้มากกว่า i4 eDrive 35 รุ่นนี้ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่มันจะเล็กกว่านะ แต่ว่า range ออกมามันพอๆกันระหว่างทั้ง 2 รุ่นนะครับ M50 เนี่ยมันแรงกว่าก็จริง แต่มันก็กินแบตเตอรี่เยอะกว่าด้วย ถึงแม้ว่าปริมาณ capacity ของแบตเตอรี่จะใหญ่กว่า ก็ยังออกมาได้ระยะทางใกล้ๆเคียงกันนะครับ ก็คือประมาณ 480-500 กิโลเมตรประมาณนี้นะครับ ตามมาตรฐาน WLTP นะ ทีเนี้ยมันก็ต้องถามว่าแล้วไอ้400-500 กิโลเมตรเนี่ยความจริงของจริงมันวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ แล้วมันพอไหมนะครับ มันก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับนิสัยการขับรถของเรา แล้วก็เส้นทางที่เราใช้ ถ้าเราเป็นคนแบบขับเรื่อยๆ ชิลๆ สบายๆ เน้นขับบนไฮเวย์อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แซงไม่ได้แบบมุดอะไรมากมาย ผมว่าตัวเลขแบบ 300 ปลายๆ 400 กิโลเมตรเนี่ย น่าจะมีให้เห็นได้สำหรับการชาร์จ 1 ครั้ง แต่ถ้าเกิดเป็นคนแบบเท้าหนักหน่อย เอะอะแซง เอะอะมุด เอะอะเหยียบ ผมว่า 200 กลางๆ 300 เนี่ยอาจจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นในเมืองอ่ะยังไงก็พอ ถ้าเป็นคนขับไปต่างจังหวัดบ่อยๆ มันก็อาจจะต้องแบบขยันชาร์จนิดนึงนะ หาจุดแวะชาร์จ หรือว่า ดูว่าเส้นทางที่เราไปมันไปทางไหนอะไรแบบนี้นะครับ แต่โดยรวมก็ยังรู้สึกว่านี่เป็นรถที่เอาไว้เน้นขับใช้งานในเมือง ส่วน character การขับขี่ของรถคันนี้ ถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับ BMW ยุคใหม่ผมคิดว่าขึ้นมาขับคันนี้ก็จะรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างจากปกติมาก มันจะออกไปเน้นไปทางขับสบาย แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในความเร็วสูงอ่ะก็จะเพิ่มความแน่นความมั่นใจให้เราสามารถใช้งานได้รู้สึกแบบไม่อันตรายนะครับ อันดับแรกที่อยากจะพูดก่อนเลยคือเรื่องการเก็บเสียง คันนี้เก็บเสียงดีมากนะครับ ใช้ความเร็วแบบ 120 130อ่ะขับบนไฮเวย์บางทียังไม่ได้รู้สึกถึงเสียงที่เข้ามาเยอะเลยนะ ผมรู้สึกว่า BM ทำเรื่องนี้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แบบจากการที่เป็นคนที่แบบเคยใช้รุ่นเก่าๆมาอย่าง F30 หรืออะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะ เราก็รู้สึกว่ามันเก็บเสียงดีขึ้นเรื่อยๆในแต่ละ generation รวมถึง i4 คันนี้ด้วยนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้รถยนต์ไฟฟ้ามันไม่มีเสียงให้แบบรู้สึกเร้าใจเลย เอาจริงๆเลยนะ ผมไม่ได้คิดถึงเสียงเครื่องยนต์ขนาดนั้นเลยอะเวลาเราขับรถคันนี้เพราะด้วยความที่มันแบบมันออกแบบมาให้เน้นขับสบาย เรารู้สึกว่าไม่มีเสียงแล้วมันดีอะรู้สึกสงบดี แต่ BM เขาก็รู้เรื่องนี้ เขาก็เลยใส่ไอตัว Iconic Sound เข้ามานะก็คือเป็นระบบเสียงสังเคราะห์ออกแบบเสียงโดย Hans Zimmer นะครับ Hans Zimmer เป็นใครผมคงไม่ต้องอธิบายไปลอง Google ดูกันเอาเองนะแต่อยากจะบอกว่าเสียงที่เขาใส่มามันก็แบบมันก็เจ๋งดีนะแบบ เนี่ยไม่รู้ว่าได้ยินไหมทางไมโครโฟนนี้ แต่ว่ายิ่งแบบยิ่งกระแทกคันเร่งเพิ่มเข้าไปอ่ะมันก็จะยิ่งเสียงอันนี้มันก็จะดังขึ้นนะครับ แต่ว่าในโหมด comfort อ่ะเสียงนี้มันจะไม่ได้ดังมากมันจะอยู่ในโหมดสปอร์ตมากกว่า แล้วก็สามารถเปิดปิดได้ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อยากได้ยินมันนะอยากให้มันเงียบๆก็ปิดได้ feeling พวงมาลัยของรถคันนี้ก็จะแบบออกแบบมาให้มันขับสบายเหมือนเดิม คือในความเร็วต่ำเนี่ยจะ เบาหน่อย แล้วก็ไม่ได้sensitive มาก ส่วนความเร็วสูงก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะ sensitive มากกว่านะครับ ซึ่งในโหมดสปอร์ตเนี่ยความ sensitive ของพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก มันจะรู้สึกว่าพวงมาลัยมันไวขึ้น เวลาเราแบบเพิ่มองศาพวงมาลัยตัวรถก็จะเริ่มขยับแล้วก็เปลี่ยนทิศทางได้แบบทันใจเรามากขึ้นนั่นเอง ตัวช่วงล่างของคันนี้ มันก็ นุ่มอีกเหมือนกัน คือสมมุติว่าเราอยู่ในโหมด comfort เนี่ย เราขับมาเรื่อยๆ ใช้ความเร็ว 140 150 ก็ยังรู้สึกว่านุ่ม แล้วต่อให้เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตแล้วก็ยังรู้สึกว่านุ่มอยู่ดีนะครับ เรียกว่าแบบมันซับแรงกระแทกได้ดีมาก ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันน่าจะเป็นที่น้ำหนักของตัวรถคันนี้ รถคันนี้หนัก 2 ตันกว่านะ เออ หนักมาก ถ้าเทียบกันอ่ะ 430i อ่ะที่เป็นคูเป้อ่ะรุ่นน้ำมันอ่ะมันจะหนักแค่ 1,500 กิโลเท่านั้นเองนะ เออ ก็คือ 1.5 ตันห่างกัน 500 กิโลอ่ะ เออ ซึ่งความรู้สึกมันก็จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วด้วยความที่คันนี้มันเป็นรุ่น 4 ประตู มันก็จะฐานล้อเนี่ยมันพอๆกับซีรีส์3เลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันนุ่มสบายกว่าซีรีส์3ซะอีก ซึ่งรถคันนี้ในภาพรวมอ่ะมันถูกออกแบบมาให้ขับสบายทุกคน ก็คือแบบเน้นแบบชิลๆขับไปเรื่อยๆ ใช้ความเร็วไม่ได้สูงมาก แต่ต่อให้ใช้ความเร็วระดับแบบ 150 160อ่ะมันก็ยังรู้สึกมั่นใจ เพราะว่าแบบมันยังไม่ทิ้ง character ของความเป็น BMW ที่แบบเป็นรถบ้านแต่สามารถขับแบบสปอร์ตหน่อยได้ สำหรับฟีเจอร์อื่นๆนะครับ คันนี้ก็จะมี Adaptive Cruise Control มาให้ มีระบบ Safety ต่างๆ เช่นแบบเตือนก่อนออกนอกเลน หรือว่าตอนเปิดไฟเลี้ยวกำลังจะเปลี่ยนเลน ก็จะแบบมีไฟเตือนบอกให้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าถลายออกนอกเลนไปแล้วก็จะดึงพวงมาลัยกลับให้อะไรแบบนี้ ก็จะมีระบบพวกนี้มาให้ด้วย ซึ่งสามารถเปิดปิดได้ตามใจชอบนะครับ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะอธิบายให้ฟังคือเกียร์ B นะครับ B boy ซึ่งตรงเกียร์ selector เนี่ยมันจะ มีสัญลักษณ์อยู่เป็น D dog slash B boy ใช่ป่ะ เวลาเราขึ้นรถสตาร์ทรถมา มันจะเป็นโหมด D dog ก่อน ก็คือมันจะขับเหมือนรถยนต์ปกตินี่แหละนะครับ แต่พอเรา ตบเกียร์ลงหนึ่งที มันจะเปลี่ยนเป็นโหมด B boy ในโหมด B boy เนี่ยขอสาธิตให้ดูนิดนึง สมมุติว่าผมเข้าโหมด B ปุ๊บใช่ป่ะ แล้วผมยกเท้าออกจากเบรก รถมันจะไม่เคลื่อนไปข้างหน้า มันจะอยู่เฉยๆ เราจะต้อง เหยียบคันเร่งก่อน เพื่อ เติมคันเร่งให้รถมันค่อยๆเคลื่อนตัวไปข้างหน้า character มันจะแอบคล้ายๆรถกอล์ฟอะนึกออกปะรถกอล์ฟเวลาเราไม่เหยียบคันเร่งมันก็ไม่ไปข้างหน้าเหมือนกันแล้วก็สมมุติว่าเราเร่งความเร็วไปจนถึงจุดหนึ่งใช่ไหมแล้วเราค่อยๆถอนเท้าออกจากคันเร่งอะ รถมันจะชะลอความเร็วลงให้อัตโนมัติ เหมือนมันช่วยเราเหยียบเบรกอะแล้วมันจะเอาแรงฉุดที่ได้ตรงนี้ไปชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งสมมุติว่าเราถอนเท้าออกจากเบรกแบบสุดเลย รถมันจะชะลอ จนถึงหยุดนิ่งเลยแต่ผมจะไม่สาธิตให้ดูเพราะว่ามีรถตามมาข้างหลัง <laughs> แต่ทีเนี้ยไอ้โหมดเนี้ย ถามว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้คือมันเอาไว้ใช้ถ้าถามความรู้สึกผมนะมันเอาไว้ใช้ขับในเมืองอะสบายมากเลยคือเราแทบจะไม่ต้องเหยียบเบรกเลยเราจะใช้คันเร่งเนี่ยในการควบคุมให้รถมันไปข้างหน้าหรือหยุดนิ่งได้เลยหรือชะลอความเร็วอะไรแบบนี้นะครับ เวลาเราขับในเมืองที่รถมันติดติดแล้วเราต้องแบบขยับตามรถคันหน้าบ่อยๆแล้วเราต้องสลับคอยสลับเท้าแบบเดี๋ยวก็เร่งเดี๋ยวก็เบรกเดี๋ยวก็เบรกเดี๋ยวก็เร่งอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าไอ้โหมด B-boy เนี่ยมันทำหน้าที่นี้ได้ smooth และใช้ effort น้อยลง ซึ่งดีนะ แล้วถามว่าเวลาเอามาขับบนไฮเวย์แบบนี้สามารถใช้โหมด B-boy แล้วโอเคไหมมันก็โอเคเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้ character ของตัวรถนิดนึงอ่ะซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะเพียงแต่ว่าเขายังมีโหมด D-Dog ให้อยู่เหมือนเดิมสำหรับคนที่แบบขับรถน้ำมันมาแล้วไม่ชินในความรู้สึกแบบนี้ไม่ชินในความหน่วงตรงนี้นะครับเราเปลี่ยนเป็น โหมด drive ปกติเนี่ยรถมันก็จะเหมือนกับรถบ้านทั่วไปไม่ต้องปรับตัว ซึ่งผมรู้สึกว่าดีนะที่เขาสามารถแบบมี2โหมดให้เราเลือกได้ว่าเราจะเอา character แบบไหน เอาจริงภายนอกของรถคันนี้มันก็คือซีรีส์4นั่นแหละทุกคนแต่เป็นรุ่น Gran Coupe รุ่น4ประตูนะครับ ซึ่งพอมันเป็นซีรีส์4เราก็คงจะหนีไม่พ้นที่จะต้องพูดถึงกระจังหน้าอันใหญ่โตมโหฬารของมันอันนี้ ผมพยายามทำตัวให้ชินแล้วนะแต่ไม่ชินว่ะ ทุกคนรู้สึกว่ามันก็ยังใหญ่ไปอยู่ดีนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ย เรา confirm ได้อย่างหนึ่งคือเวลาเรามาดูคันจริงๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าเรารับมันได้มากกว่าที่เราคิดคือเวลาเราเห็นในรูปเราจะแบบกระจังหน้ามันใหญ่มากอ่ะแต่เวลาเรามาดูของจริงเรารู้สึกโอเคมันพอได้นะครับ แต่ที่สวยจริงๆเลยนะคือชุดไฟหน้าอันนี้เป็นผมรู้สึกว่าซีรีส์4อ่ะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ออกแบบไฟหน้าได้สวยที่สุดรุ่นหนึ่งเลยอย่างรุ่นตัวล่างมันจะได้เป็น LED ธรรมดาใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดเป็น M50 มันจะได้เป็น laser light แล้วก็เป็น Shadow Line ด้วยคือกรอบไฟหน้ามันก็จะแบบเข้มขึ้นมามันก็จะแบบดูดุขึ้นมากว่าเดิมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือพวกแบบเส้นสาย shoulder line bonnet line อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบ BMW ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือโลโก้ คือโลโก้อะถ้ามันเป็นรุ่นไฟฟ้า มันจะแบบมีขอบสีน้ำเงินขึ้นมา ซึ่งเอาจริงผมไม่ชอบเลยว่ะทำไมเราจะต้องตะโกนคำว่าไฟฟ้าขนาดนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราใช้โลโก้ปกติก็ได้ ผมคิดว่าโลโก้ปกติน่าจะสวยกว่านะครับ เดินมาทางด้านข้างเนี่ยก็จะมาดูside profile ของคันนี้บ้าง คันนี้เป็นรถที่สวยนะ เวลาเรามองจากด้านข้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ตรงแบบ roof line ที่มันแบบมีความ slope ไปจรดฝากระโปรงท้ายอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าเออเขาทำออกมาได้ลงตัวดี ล้อขอบ 18 เนี่ย บางคนเลยบ่นว่าแบบเอ้ยมันไม่ค่อยดูไม่ค่อยเต็มซุ้มเลยนะครับ อยากได้ล้อ 19 มากกว่านะฮะสำหรับผมผมรู้สึกเฉยๆ เพราะว่าแบบลายนี้มันก็ดูสวยดี แล้วก็ขอบ 18 มันก็ทำให้แบบเวลาขับขี่มันนุ่มนวลกว่าด้วยใช้งานได้ดีกว่าด้วยนะครับ แล้วก็เอ้ย side vent ข้างๆ พวกเนี้ย อันนี้ vent ของจริงนะ มองเห็นแบบทะลุผ่านลมผ่านได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือมือจับประตู มือจับประตูมันจะแบบแนบไปกับตัวรถเลย ซึ่งเป็นดีไซน์ของ BMW ยุคใหม่ละ ตัว X1 ตัวใหม่ก็เป็นแบบนี้นะครับ มันจะดูclean ดี ดูแนบไปกับตัวรถดีชอบนะครับ แล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คันนี้จะได้เป็น frameless door ด้วยนะครับ เป็นหน้าต่างแบบไม่มีขอบนะครับ ดูสไตล์แบบ sport coupe นะ ส่วนท้ายรถของคันนี้เป็น part ที่ผมรู้สึกว่าแบบมันดูดีที่สุดของคันนี้เลย เวลาเราบอกว่าซีรีส์4มันสวยที่สุดตรงไหน ผมจะพูดเสมอว่ามันคือท้ายรถนะครับ แล้วก็ไอตัวชุดไฟท้ายอันเนี้ยที่มันเป็นรูปทรงแบบนี้มันเป็นรูปทรงที่เอกลักษณ์มาก ๆ ของรุ่นที่เป็นคูเป้ของ BM ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์2ซีรีส์4 X4 X6 นะครับ ลงตัวมากชอบมาก แต่ที่ไม่ลงตัวมีอยู่อย่างหนึ่งคือตำแหน่งที่มันควรจะเป็นท่อไอเสียอันเนี้ยมันทำเป็นเหมือนแบบเป็นครีบ diffuser ซึ่งส่วนตัวนะ รู้สึกว่าถ้าเกิดคือพอมันเป็นรถไฟฟ้ามันไม่ต้องมีท่อไอเสียใช่ปะแต่ว่าถ้าเกิดจะทำเรียบๆก็ให้มันเรียบไปหมดเลยได้ปะหรือถ้าเกิดทำเป็น diffuser ก็ให้เป็น diffuser ทั้งแผงเลยอะไรอย่างงี้ได้ไหมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าพอมันเป็นแบบนี้มันแอบครึ่งครึ่งกลางๆ ผมเข้าใจนะว่าแบบเขาพยายามจะทำให้มันดูมีcharacter แต่ว่าแอบรู้สึกว่ามันขัดขัดๆอ่ะ ยังไงไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้มีbadge i4 อยู่ใช่ไหมครับ อยากเปิดท้ายให้ดูด้วยนิดนึง บางคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆ ไอ้รุ่น 4 ประตูอะฝาท้ายมันจะเป็นแบบแฮชแบ็กแบบนี้นะ เพราะว่าบางคนอาจจะคุ้นเฉพาะรุ่น 2 ประตูใช่ปะที่มันเป็น trunk ปกติ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเก็บของได้เยอะพอสมควรประมาณ 400 กว่าลิตร ถ้าเกิดพับเบาะก็ประมาณ 1,200 ลิตร ซึ่งก็ถือว่าเก็บของใช้ได้เลยนะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็บริเวณพื้นของตัว load floor เนี่ยมันสามารถเปิดมาเพื่อแบบเก็บของข้างล่างได้อีกนิดนึง เก็บพวกแบบสายชาร์จอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็พื้นที่ข้างหลังก็ค่อนข้างเยอะ ผมว่าใช้งานโดยรวมได้โอเคทีเดียว ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอยากจะขายรถคันเก่าไปซื้อรถคันใหม่ แต่ไม่รู้จะขายที่ไหนนะครับ ผมแนะนำที่นี่เลย Car Sure Sure นะครับเขาเป็นโชว์รูมขายรถยนต์พรีเมียมที่มีบริการรับซื้อรถ รับฝากขายรถที่สะดวกจบไวไม่ยุ่งยากครับ add ไลน์ไปหาเขาเลยครับที่ @carsure นะฮะ Car Sure Sure ไม่มั่วแน่นอนครับ ภายในของ i4 เนี่ยทุกคนเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดไม่เห็นภายนอกมาก่อนแล้วกระโดดขึ้นมาบนรถเลยอ่ะ อาจจะแยกไม่ออกนะ ว่านี่คือแบบซีรีส์3 LCI หรือว่ามันคือซีรีส์4หรือมันคือแบบซีรีส์2ซีรีส์1อะไรเงี้ยคือข้างใน design language ของ BMW ยุคใหม่อ่ะมันจะคล้ายๆกันหมดนะครับ และสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนก็คือตัวนี้จอ Curve Display อันนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นจอยาวที่เชื่อมต่อตั้งแต่คนขับมายังตรงกลางแบบนี้เลย ซึ่งผมชอบนะ คืออย่างแรกคือมันใหญ่อะมันแบบมีพื้นที่ในการ display สิ่งต่างๆ ได้ค่อนข้างดี สีสันสวยงามคมชัด การตอบสนองก็ responsive ดีนะครับ เหมือนเวลาเราใช้สมาร์ทโฟนเลย คือเวลาทำแบบนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่มันทำให้การออกแบบห้องโดยสารภาพรวมมันดู clean ขึ้น เพราะมันไม่ต้องมีปุ่มอะไรเยอะแยะ control หลายๆอย่างมันขึ้นไปอยู่บนจอแล้ว แต่ข้อเสียก็คือไอ้ปุ่มต่างๆที่มันหายไปบางทีเราอยากจะได้ความสะดวกอะอย่างเช่นการควบคุมแอร์มันก็จะไปอยู่บนจอใช่ปะ แล้วคือจริงๆ ตรงเนี้ยตรงข้างล่างใต้ช่องแอร์ตรงเนี้ยมันจะมีแบบ strip หนึ่งที่เป็น control ที่เป็นปุ่ม physical เลย สิ่งที่เขาเลือกมาใส่ มีปุ่ม volume มีปุ่มเลือกเพลง มีไฟฉุกเฉิน มีปุ่มไล่ฝ้า ซึ่งแบบใส่มาทำไมก่อนอะคือแบบ คือไม่ได้ใช้เลยนึกออกว่าคือโอเคไล่ฝ้าเมืองนอกอาจจะได้ใช้ แต่ว่าอย่างปุ่มแบบเลือกเพลงเงี้ย คือมันเลือกตรงพวงมาลัยก็ได้ แล้วดังนั้นเนี่ยเอา control ของแอร์ย้ายบางส่วนกลับลงมาตรงนี้จะดีกว่า แบบอย่างน้อยให้มันเลือกอุณหภูมิได้ หรือเลือกความแรงของพัดลมตรงนี้ได้ก็น่าจะโอเคนะครับ หรืออย่างน้อยให้ปุ่ม max AC มาก็ยังดีแบบกระโดดขึ้นรถมากด max AC แล้วทุกอย่างมันเย็นอะไรเงี้ยเอาจริงเป็นปัญหาของบ้านเมืองเราแหละ เพราะว่าเราเป็นเมืองร้อนนะเราก็จะซีเรียสเรื่องการควบคุมแอร์เยอะเป็นพิเศษ แต่จะมีเรื่องหนึ่งก็คือไอตัว แอปต่างๆเนี่ยคือตอนนี้ไอพวกการ control ระบบต่างๆของตัวรถมันจะมาเป็นแบบแอปแบบนี้ใช่ป่ะ interface มันจะคล้ายๆสมาร์ทโฟนเลยนะ ซึ่ง ในมุมหนึ่งอ่ะมันก็ดีตรงที่ว่ามันคุ้นเคย ใครใช้สมาร์ทโฟนผมว่าก็น่าจะใช้ไอ้แบบนี้เป็นมันไม่ยากอ่ะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันมีข้อเสียเหมือนกันตรงที่ว่า ในฐานะคนใช้อ่ะเราจะต้องจำว่าเมนูอะไรมันอยู่ตรงไหน แล้วต้องจำด้วยว่ามันคือแอปอะไรอะไรเงี้ย อย่างบางทีเราเข้า setting ไปอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีทุกอย่าง เราต้องมานั่งแบบเฮ้ยค้นหาดูว่าเฮ้ยมันมีอันที่เราอยากได้ไหมนะเฮ้ยไม่มีกดออกมา ไปดูแอปต่อไปเฮ้ยมันคือแอปนี้หรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่ มันก็ต้องกดออกมาแล้วเข้าอันใหม่อะไรเงี้ย ซึ่งพอใช้ไปนานๆเราจะจำได้แหละ แต่บางทีเราก็ขี้เกียจจำบางทีเราก็อยากให้มันแบบ simplify กว่านี้ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามัน complexity คือความซับซ้อนมันสูงนิดนึงนะครับ ซึ่งโดยรวมก็รู้สึกว่าเออแบบถ้ามัน simple กว่านี้มันน่าจะใช้ง่ายกว่านี้ ส่วนไอ้แผงควบคุมข้างล่างตรงนี้ก็ปกติเหมือนกับ BMW ยุคใหม่ทั่วไป การใช้ปุ่ม Dial ตรงนี้ ปุ่มควบคุมเลือกโหมด Selection ต่างๆ มันก็เหมือนกับที่เราคุ้นเคยใน BMW ยุคหลัง สิ่งหนึ่งที่หายไปก็คือคันเกียร์หายไปแล้ว ก็จะกลายเป็นปุ่มแบบ Shift Selector ตรงนี้แทนนะครับ มีช่องเสียบแก้ว 2 ตัว มี Wireless Charger ตรงกลางก็จะมีพื้นที่เก็บของ ตรงนี้นิดหน่อย มีช่องเสียบ USB-C อยู่ข้างใน ตัวเบาะต้องพูดถึงเบาะนิดนึง เบาะก็เป็นเบาะแบบ typical BMW แหละหนังมันจะมีความแบบบางคนจะพูดว่าหนัง BM มันจะแข็งนิดนึงใช่ปะซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออมันก็จริงแหละเมื่อเทียบความนุ่มเนอะแต่ว่าถ้าเกิดใช้ไปนานๆ เราก็รู้สึกมั่นใจได้ว่าเออมันจะไม่ยวบมันจะ firm นิดนึง ซึ่งผมก็โอเคนะ ใช้ BM มาหลายคันมันก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ ส่วนเบาะหลังถ้าเทียบกันซีรีส์3นั่งสบายกว่า เพราะว่าคันนี้มัน 4 ประตูก็จริงแต่ว่าหลังคามันเป็น slope ลงไปใช่ปะมันก็จะทำให้แบบมี headroom เหลือน้อยลงนิดนึง แต่ถามว่าสูง 180 อย่างผมเงี้ยลงไปนั่งข้างหลังนั่งได้ไหมนั่งได้ legroom ก็พอดีพอดีเลยนะครับ โดยรวมก็ ประมาณนี้ แต่ทีนี้ บางคนอาจจะมีคำถามว่าแบบเฮ้ยพี่บูม แต่ถ้าผมอยากได้แค่ รถยนต์ไฟฟ้า แล้ว มันมี Tesla Model 3 ขายอยู่ ตัว base model ราคามันแบบ1.7 ล้านเองอะซึ่งมันแบบมันถูกกว่าอันนี้ตั้ง 2 เท่า ผมไปซื้อโมเดล 3 มาเล่นไม่ดีกว่าเหรอ ผมก็ต้องบอกว่า 2 คันนี้มันถูกออกแบบมาสำหรับคนละ target กันอะทุกคน คือจริงๆมันแยกตั้งแต่ราคาขายแล้ว แต่ว่าก็อยากจะพูดให้ฟังว่ามันมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างแล้วกัน อันดับแรกน่าจะเป็นเรื่องของ look ก่อนหน้าตามันนะครับ i4 มันดูพิเศษกว่า ไม่ได้หมายความว่าคันนี้มันไม่สวยนะ แต่คันนี้คือมันแบบเราเห็นมันบนถนนเยอะแล้วอะพอเราเริ่มเห็นบ่อยมันเริ่มชินตา มันก็รู้สึกแบบปกติ แต่พอ i4 มันขับมา มันแบบโหเฮ้ยนี่มันนานๆเห็นทีอะเราก็ต้องเหลียวหลังไปดูสักนิดนึงว่านี่มันรถอะไรวะ ส่วนถ้าเกิดเป็นเรื่องของperformance แน่นอนว่า Model 3 นี่มันกินขาดอยู่แล้ว คือแบบถ้าเกิดยิ่งเป็นคันนี้ Model 3 Performance ใช่ป่ะ 500 กว่าแรงม้า ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้ไกลกว่าด้วยนะครับ ในขณะที่ต่อให้เป็นรุ่นท็อป M50 ของคันนี้ก็ยังสู้ Model 3 Performance ไม่ได้ การขับขี่เนี่ยถ้าเป็น i4 มันจะมีความนุ่มนวลกว่า ในขณะที่ Model 3 มันจะแบบสปอร์ตกว่า ตึงตังกว่า มีการแบบความรู้สึกขับที่มันแบบว่าวัยรุ่นกว่า ซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็อาจจะแล้วแต่คนชอบนะ ลืมบอกไปว่าคันนี้ยืมมาจากร้าน P 2013 นะฮะ เป็นรถของพี่โหนกเจ้าของร้าน แต่งมาแล้วแบบเต็มลำ เจอกันแต่ละครั้งนี่คือล้อนี่จำลายไม่ได้แล้วว่าเป็นรุ่นไหนนะฮะ เพราะว่าเปลี่ยนไปทุกครั้งที่มาเจอกัน ก็อยากจะบอกว่าใครมีแบบใครอยากไปแต่งรถบ้างนะครับ ก็ร้านเขาอยู่ตรงบางใหญ่กับติวานนท์นะมี 2 สาขาก็ตามไปดูกันได้นะครับ ขอบคุณพี่โหนกที่ให้ยืมรถคันนี้มาถ่ายด้วยนะครับ แกทำ YouTube Channel ด้วยนะ ผมก็ดูตามเข้าไปกด subscribe กันได้นะครับ ส่วน Interior บ้าง Interior ของ i4 เนี่ยแน่นอนว่ามันจะได้ Look and Feel ที่มันดูพรีเมียมกว่าโมเดล 3 อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าโมเดล 3 มันไม่สวยนะ มันดูมินิมอลดู clean ดี แต่ว่าถ้าพูดถึงวัสดุงานประกอบความเนี้ยบอะของภายในอะแน่นอนว่า BM มันอยู่1 step ahead อะหรือเผลอๆจะ2 step ด้วยซ้ำนะครับ ก็แน่นอนว่าคนที่ชอบอะไรแบบนี้ก็น่าจะ enjoy มากกว่า แล้วสุดท้ายที่อาจจะพูดได้ว่า BM อาจจะได้เปรียบกว่านิดนึง คือเรื่องของความ reliable อ่ะคือด้วยความที่ว่าศูนย์บริการเขาก็เยอะแบรนด์เขา establish มานานแล้ว มีระบบหลังการขายที่แบบทำมานานแล้วว่ามันสามารถให้บริการได้ทั่วถึงกว่าทั่วประเทศอ่ะในขณะที่โมเดล 3 สมมุติว่าถ้าเสียก็คือตอนนี้มีศูนย์อยู่ที่กรุงเทพที่เดียวมั้งตอนนี้ แต่ก็โอเคกำลังขยายเพิ่มขึ้น แต่ผมก็คิดว่าก็คงต้องรอให้เขาแบรนด์มันเติบโตกว่านี้อีกหน่อยนะครับ ก็ โดยสรุปจบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรู้สึกว่าคนที่ชอบเรื่อง performance และก็อยากได้รถที่ให้ประสบการณ์ที่ใหม่หมดจดไม่เหมือนกับรถคันใดคันเดิมที่เคยขับมาเลยอ่ะคงต้องให้ Tesla นะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบความเป็น BMW ชอบความพรีเมียมชอบแบรนด์ look and feel รวมถึงความพิเศษของตัวรถอ่ะก็คงต้องยกให้ i4 แต่ท้ายที่สุดอ่ะพอราคามันต่างกันประมาณแบบ 2 เท่าอ่ะ เราคงต้องยกความคุ้มค่าให้กับ Tesla ไป คงต้องรอให้ BM ทำราคาให้มันดีกว่านี้ก่อนนะครับอาจจะรอรุ่นประกอบในประเทศถ้ามันมีหรือเป็นรุ่นนำเข้าจากจีนก็ว่าไปนะครับ แล้วราคามันอาจจะสูสีพอฟัดพอเหวี่ยงกันมากขึ้นนะฮะส่วนตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเป็นมวยคนละคู่นะครับ ก็นั่นแหละจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ i4 eDrive 35 แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในช่อง BoomTharis บ๊ายบาย